The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงค่ะมาติดตามเรื่องผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพต้องแจงสาวปมลึกกางกฎเรือนจำชัดๆเข้าเยี่ยมห้ามถึงตัวนักโทษจดหมายอานนท์ออกมาได้อย่างไร จากวันนี้ที่ทางเพจ Facebook ของอานนท์นำภาค่ะได้มีการโพสต์ข้อความเผยแพร่จดหมายเขียนด้วยลายมือและลงชื่อผู้เขียนว่าอานนท์นำภาโดยเนื้อหาระบุว่าด่วนที่สุดข้อความจากศาล สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความเป็นคำร้องที่เขียนต่อศาลเพื่อแจ้งให้ทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะรีบเขียนจึงลงวันที่ผิด เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้มีเจ้าหน้าที่เรือนจำพยายามนำตัวไผ่และไม้ไปควบคุมนอกแดนพวกเราไม่ยอมเพราะเป็นเวลาวิกาลจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้กลับออกไปจากห้องขังแล้วกลับมามากกว่าเดิมพร้อมกระบองเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเที่ยงคืนสิบห้านาที และ สองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยสองครั้งหลังเจ้าหน้าที่มาพร้อมเจ้าหน้าที่อีกชุดสีน้ำเงินเข้มแต่ไม่ติดป้ายชื่อและแจ้งว่าจะพาทั้งหมดไปตรวจโควิดพวกเราไม่ยอมเพราะผิดวิสัยที่จะนำผู้ต้องหาออกนอกแดนในเวลาหลังเที่ยงคืนภายใต้ข่าวลือว่าจะมีการส่งคนเข้าไปทำร้ายหมายเอาชีวิตพวกเราในเรือนจำและเกรงจะเสียชีวิตในเรือนจำเหมือนหมอหยองและคนอื่นๆผมไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะเกรงอันตรายได้โปรดช่วยชีวิตพวกเราด้วยลงชื่ออานนท์ ขณะที่ต่อมาค่ะก็มีข้อความนะคะถูกแก้ไขโพสต์ระบุว่าด่วนที่สุดข้อความจากศาล สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความเป็นคำร้องที่เขียนส่งต่อศาลเพื่อแจ้งให้ทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะรีบเขียนจึงลงวันที่ผิดได้โปรดอย่าเถียงกันว่าเขียนในเรือนจำหรือไม่เนื่องจากวันนี้อานนท์มาศาลเพื่อสืบพยานไม่ได้เขียนในเรือนจำ ซึ่งเรื่องนี้เองค่ะทางด้านของกลุ่มมวลชนฝั่งม็อบสามนิ้วต่างก็ออกมาเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียอย่างมากมายรวมถึงทรายเจริญปุระค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวโหนเรื่องนี้ด้วยว่า จดหมายจากอานนท์นำภาได้โปรดจับตามองกรณีนี้อย่างใกล้ชิดทั้งพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจและความรุนแรงที่อาจจะเกิดจากการควบคุมตัวเพื่อนของเรา เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดค่ะนายกฤษกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ได้มีการกล่าวชี้แจงว่า เจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพได้รับตัวนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาและนายพานุพงศ์มาจากเรือนจำพิเศษธนบุรีช่วงเวลากลางคืนตามขั้นตอนระเบียบของเรือนจำและต้องกักตัวในห้องกักโรคแดนสองของเรือนจำพิเศษกรุงเทพในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นเวลา สิบสี่ วันถ้าเป็นผู้ต้องขังที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงซึ่งเรือนจำพิเศษธนบุรีอยู่ย่านมหาชัยบางบอนเป็นเขตพื้นที่เสี่ยงสูงตามมาตราการจะต้องมีการตรวจหาเชื้อและนำตัวไปกักโรคที่บริเวณชั้นสองของสถานพยาบาลเรือนจำในแดนสองเช่นกันซึ่งจะต้องเดินออกจากห้องกักโรคไปยังชั้นสองของสถานพยาบาลเป็นขั้นตอนปกติ แต่ทางเรือนจำพยายามที่จะแยกผู้ต้องขังกลุ่มนี้เพื่อตรวจคัดกรองตามมาตรการของกรมราชทัณฑ์แต่มีการปฏิเสธไม่ยอมแยกไปห้องกักโรคเสี่ยงสูงบริเวณชั้นสองสุดท้ายเรือนจำก็ยอมไม่ย้ายก็ไม่ย้ายเพราะไม่อยากให้กลายเป็นประเด็นปัญหาแต่เป็นห่วงเพื่อนที่อยู่ร่วมห้องเหตุการณ์ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือลึกลับอะไรเจ้าหน้าที่ที่เห็นก็เป็นผู้คุมเรือนจำอย่างไรก็ตามจากประเด็นนี้เองก็เกิดการตั้งคำถามตามมาว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนับเป็นเรื่องที่ผิดปกติเพราะจดหมายดังกล่าวนั้นสามารถนำออกมาจากคุกและเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้อย่างไรหรือก่อนหน้านั้นมีผู้เข้าเยี่ยมนายอานนท์หรือไม่แต่ถ้ากรณีการเข้าเยี่ยมนั้นก็มีกฎชัดเจนว่าไม่ได้เข้าเยี่ยมถึงตัวนักโทษผู้ต้องขังหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ช่วยส่งจดหมายออกมาเรื่องนี้ทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพต้องชี้แจง ทั้งนี้ระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการเยี่ยมการติดต่อของบุคคลภายนอกกับผู้ต้องขังและการเข้าดูกิจการหรือติดต่องานกับเรือนจำพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อธิบดีกรมราชทัณฑ์จึงออกระเบียบไว้ดังนี้ บุคคลภายนอกจะเข้าเยี่ยมหรือติดต่อกับผู้ต้องขังได้ดังนี้ หนึ่ง เมื่อได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการเรือนจำหรือผู้ได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการเรือนจำในการเข้าเยี่ยมหรือติดต่อกับผู้ต้องขังนำบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ออกโดยทางราชการที่ปรากฏภาพถ่ายไปแสดงต่อเจ้าพนักงานเรือนจำและให้เจ้าพนักงานเรือนจำจดบันทึกข้อมูลบุคคลภายนอกผู้เข้าเยี่ยมหรือติดต่อไว้เป็นหลักฐานโดยเฉพาะความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้ต้องขังกิจธุระหรือประโยชน์ในการเข้าเยี่ยมหรือติดต่อกับผู้ต้องขังนั้น สอง เฉพาะผู้ต้องขังที่ได้รับโอกาสให้ได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อจากบุคคลภายนอก สาม ต้องเข้าเยี่ยมหรือติดต่อในวันและเวลาตามที่เรือนจำได้กำหนดไว้ หากมีเหตุพิเศษจำเป็นต้องพบผู้ต้องขังนอกวันและเวลาที่กำหนดให้ขออนุญาตต่อผู้บัญชาการเรือนจำแต่ต้องไม่ใช่ระหว่างเวลาที่เรือนจำได้นำตัวผู้ต้องขังเข้าห้องขังแล้วและยังมิได้นำออกจากห้องขังเว้นแต่ผู้บัญชาการเรือนจำเห็นเป็นการจำเป็นที่สมควรจะอนุญาต เพื่อประโยชน์ด้านการควบคุมหรือความมั่นคงของเรือนจำผู้บัญชาการเรือนจำกำหนดให้ผู้ต้องขังแจ้งรายชื่อบุคคลภายนอกที่จะให้เข้ามาพบหรือติดต่อกับตนภายในเรือนจำไว้ล่วงหน้ารายชื่อบุคคลภายนอกนั้นให้มีจำนวนไม่เกินสิบคนและหากจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็สามารถที่จะดำเนินการได้โดยจะต้องแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามสิบวันในกรณีมีเหตุพิเศษผู้บัญชาการเรือนจำอาจพิจารณาอนุญาตให้บุคคลภายนอกนอกเหนือจากที่แจ้งไว้ตามวรรคก่อนเข้าเยี่ยมหรือติดต่อกับผู้ต้องขังก็ได้ ห้ามมิให้บุคคลภายนอกที่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้เยี่ยมหรือติดต่อผู้ต้องขัง หนึ่ง มีอาการมึนเมาหรือเมาสุราน่าจะก่อความเดือดร้อนรำคาญหรือความไม่เรียบร้อย สอง มีเหตุอันควรเชื่อว่าถ้าอนุญาตให้เข้าเยี่ยมหรือติดต่อกับผู้ต้องขังแล้วจะก่อการร้ายหรือกระทำผิดกฎหมายขึ้น สาม มีพฤติการที่อาจกระทบต่อความมั่นคงของเรือนจำ สี่ แต่งกายผิดปกตินิยมในท้องถิ่นหรือไม่สุภาพหรือสกปรกอย่างร้ายแรง ห้า มีกิริยาวาจาไม่สุภาพ หก เป็นโรคติดต่อร้ายแรง เจ็ด ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานเรือนจำซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยหน้าที่บุคคลภายนอกที่ได้รับอนุญาตให้เยี่ยมหรือติดต่อกับผู้ต้องขังจะต้องปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง อยู่ในเขตที่เรือนจำกำหนดให้เป็นที่เยี่ยมหรือติดต่อกับผู้ต้องขัง สอง ไม่กระทำด้วยประการใดๆให้สิ่งของเข้ามาหรือให้ออกไปจากเรือนจำหรือรับจากหรือส่งมอบแก่ผู้ต้องขังโดยมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเรือนจำกรณีที่ประสงค์จะมอบเงินตราให้กับผู้ต้องขังให้นำฝากไว้กับเจ้าพนักงานเรือนจำที่ทางเรือนจำจัดไว้ให้เพื่อการนั้นหรือวิธีการอื่นที่กรมราชทัณฑ์กำหนด สาม ไม่แนะนำชักชวนแสดงกิริยาหรือให้อานัตสัญญาอย่างใดๆแก่ผู้ต้องขังเพื่อกระทำผิดกฎหมายหรือวินัยผู้ต้องขังและไม่เป็นสื่อกลางในการติดต่อกับผู้ต้องขังเกี่ยวกับสิ่งของต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการราชทัณฑ์ สี่ พูดภาษาไทยและออกเสียงให้ดังพอที่เจ้าพนักงานเรือนจำผู้ควบคุมอยู่ณที่นั้นได้ยินจะพูดภาษาอื่นได้ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากพนักงานเรือนจำ ห้า ยินยอมให้เจ้าพนักงานเรือนจำฟังการสนทนาบันทึกภาพหรือเสียงและตัดการสื่อสารหากเห็นว่าข้อความที่สนทนาเป็นไปโดยไม่เหมาะสมในกรณีที่เรือนจำจัดให้เยี่ยมหรือติดต่อกับผู้ต้องขังโดยการพูดคุยผ่านเครื่องมือสื่อสาร หก ไม่ถ่ายภาพหรือเขียนภาพเกี่ยวกับผู้ต้องขังหรือเรือนจำหรือเขียนแบบแปลนหรือแผนที่เรือนจำเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากกรมราชทัณฑ์และแจ้งให้ผู้บัญชาการเรือนจำทราบก่อนแล้ว เจ็ด ไม่ใช้โทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารอื่นใดในขณะเยี่ยมหรือติดต่อกับผู้ต้องขัง แปด ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับเรือนจำและคำสั่งของเจ้าพนักงานเรือนจำซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยหน้าที่
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย